สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ มาแบบสั้นๆครับท่านผู้ชม พอดีมาเจอไผ่ครับไผ่ที่ปลูกไว้เอง พอดีลืมชื่อนะครับ ก็เลยว่าจะรบกวนถามผู้รู้นะครับ ว่าไผ่นี้เป็นไผ่อะไรนะครับ พอดีซื้อมาเองปลูกเอง แต่ลืมว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ เดี๋ยวพาไปชมว่า เป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนครับนี่ครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นหน่อเขานะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมมองเห็นไหมฮะเนี่ยนี่ ครับ หน่อลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ ก็เลยอยากสอบถามผู้รู้นะครับว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ อันนี้ตัวลำต้นเขานะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เลย อยากสอบถามนะครับ ผู้รู้นะครับ นะครับ นี่อีกหน่อหนึ่งครับเนี่ยนะครับ พอดีมาเจอนะครับ แต่ผมก็ปลูกไว้หลายปีครับก็พอดีว่า ลืมชื่อจริง ๆ ครับท่านผู้ชม นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าทราบยังไงช่วยแจ้งมาคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ จะได้เผยแพร่ต่อว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ